ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1767 มื้อเย็นเพียบพร้อมบริบูรณ์มากการดำรงชีวิตของเมืองเจียงเป่ยในตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วแก้ไขเรื่องปากท้องแล้วก็อยากกินดีหน่อยโดยเฉพาะการมาของอ๋องชินทั้งสองได้นำวัฒนธรรมอาหารการกินของแถบเมืองหลวงมาด้วย พระชายาอ่านรับรองอย่างสุดความสามารถยกอาหารที่ดีที่สุดขึ้นโต๊ะ ระหว่างงานเลี้ยงดื่มสุราเจ้าห้าบอกว่ารอให้อาการของอ๋องไว้ดีขึ้นบ้างแล้วก็จะไปหาเด็กๆนั่นเป็นเป้าหมายสุดท้ายของพวกเขา หงเย่กับโสฟูเหลิงก็คาดหวังมากดูสิว่าเจ้าเด็กเหลิงหมิงอยู่จะแอบอู้หรือไม่ หลงเยเว่ถามจิ้งเหอว่าจะไปด้วยกันหรือไม่จิ้งเหอสายหน้าบอกว่าจะอยู่ที่เมืองเจียงเป่ยสักหน่อยรอพวกเขาจะกลับเมืองหลวงแล้วก็ร่วมกลับกับพวกเขา หลงเยเว่เอ่ยอย่างรู้ใจเจ้าเดินทางมาเหนื่อยมากจริงๆไม่ต้องตามเราวิ่งไปวิ่งมาหรอกอยู่พักที่นี่สักหน่อยรอพวกเรากลับมาแล้วก็พาเจ้าไปด้วย ได้จิ้งเหอเอ่ยอย่างนุ่มนวล พระชายาอานดีใจเอ่ยอยู่เป็นเพื่อนข้าพอดี เมื่อกินมื้อเย็นเสร็จจิ้งเหอก็ออกตัวไปป้อนโจ๊กให้อ๋องเว่ย อ๋องเว่ยไม่คิดว่านางจะมารีบลุกขึ้นนั่งข้ากินเองได้ไม่ต้องรบกวนเจ้าหรอก ได้ จิ้งเหอยื่นโจ๊กให้เขา บ่าอ๋องเว่ยมีแผลเคลื่อนไหวได้ไม่ดีครั้นกระตุกโจ๊กออกมาช้อนหนึ่งจิ้งเหอก็เช็ดให้เขาสะอาดก่อนจะเอ่ยข้าป้อนเจ้าดีกว่า อ๋องเว่ยถอนหายใจไม่เอาไหนจริงๆกินข้าวยังต้องให้คนดูแลไม่รู้ว่าแก่แล้วจะทำอย่างไร เด็กๆย่อมดูแลเจ้าหากไม่พอยังมีคนรับใช้ อ๋องเว่ยมองนางกินโจ๊กที่นางป้อนให้ทีละคำๆเด็กๆนับข้าเป็นพ่อจริงหรือ การให้ย่อมได้รับผลตอบแทนพวกเขาก็รู้ความมากต้องรู้คุณแน่จิ้งเหอเอ่ย แต่ข้าไม่ได้อยู่ข้างกายพวกเขาประจำอ๋องเว่ยถอนหายใจถึงจะบอกว่าไม่แซงทำเป็นน่าสงสารแต่เขาพบว่าการทำเช่นนั้นได้ผลมาก จิ้งเหอไม่ได้พูดต่อป้อนเขากินเสร็จแล้วก็วางถ้วยลงมองเขาแล้วเอ่ยเช่นนั้นมีเวลาเจ้าก็กลับไปเยี่ยมพวกเขาเถอะเด็กๆจะไม่มีพ่อก็ไม่ได้ หัวใจอ๋องเว่ยเต้นเร็วไปหลายจังหวะสูดลมหายใจเข้าแล้วเอ่ยถามอย่างน่าสงสารกลับไปแล้วจะพักที่ไหนจะไปอาศัยจวนอ๋องฉู่ของเจ้าห้าตลอดก็ไม่ค่อยดีข้าก็ต้องรักษาหน้าเหมือนกัน เจ้าไม่มีจวนของตัวเองหรือจิ้งเหอเอ่ยเรียบ ห้องหนังสือยังว่างอยู่หากเจ้าไม่อยากนอนห้องหนังสือเช่นนั้นก็นอนที่คอกม้า ห้องหนังสืออยู่ติดกับห้องของนางเพียงกำแพงกั้นเท่านั้น อ๋องเว่ยเอ่ยอย่างตื่นเต้นเอาอีก3ถ้วยเอาเนื้อด้วย อ๋องเว่ยรอจนนางออกประตูไปแล้ว ก็สปริงตัวกระโดดขึ้นมากระชากถูกบาดแผลกอดผ้าห่มคุดคู้อยู่บนเตียงแบบมีความสุขสุดขีดแล้วก็ได้ความทุกข์ตามมา ครั้นกินโจ๊กอีก3ถ้วยแล้วจิ้งเหอก็ออกไปจัดเก็บก่อนอ๋องเว่ยจึงเรียกอ๋องอานมาทันทีถามอย่างจริงจังนักฆ่านั่นฝังแล้วหรือยัง เก็บกลับมาให้เสือเขาพื้นแล้วหาหลุมสักแห่งฝังให้เรียบร้อยเถอะ อ๋องอานประหลาดใจทำไมต้องให้เสือเขาเป็นนักฆ่านะจะมาเอาชีวิตเจ้าห้าไม่ทำให้แหลกเป็นผุยผงก็ถือเป็นบุญเหลือฟ้าของเขาแล้ว ช่างเถอะเป็นคนต้องมีจิตเมตตาหน่อยเขาก็ไม่ได้ลอบฆ่าสำเร็จนี่ แต่เขาเกือบฆ่าท่านอ๋องอานโมโหเอ่ย อ๋องเว่ยยื่นมือวางที่บ่าเขาฆ่าได้ดี อ๋องอานถลึงตาใส่เขาฮองเฮาได้ตรวจสมองเขาหรือเปล่าหรือว่ายังบาดเจ็บที่สมองด้วย อ๋องเว่ยค่อยๆนอนลงอีกไม่กี่วันข้าจะกลับเมืองหลวง เจ้าก็เฝ้าเมืองเจียงเป่ยไป กลับเมืองหลวงไปทำอะไรบาดแผลท่านก็ยังไม่หายดี อีกอย่างตอนปีใหม่ก็เพิ่งกลับไป เจ้าไม่ต้องยุ่งข้าจะกลับบ้านไปเยี่ยมลูก อ๋องเว่ยทำหน้านิ่งก่อนจากนั้นก็ริมฝีปากก็เริ่มยกขึ้นกว้างขึ้นแล้วเอาผ้าห่มคลุมใบหน้าพรึบยิ้มจนบาดแผลแทบจะปริ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1768 ไม่ถึงครึ่งชั่วยามคนทั้งจวนก็รู้ข่าวที่อ๋องเว่ยจะตามทุกคนกลับเมืองหลวง เป็นอ๋องอานที่ออกไปพูด และเป็นอ๋องเว่ยที่ให้อ๋องอานออกไปพูด อ๋องเว่ยกลัวว่าจิ้งเหอจะกลับคำ ดังนั้นจึงให้อ๋องอานออกไปพูด อ๋องอานบอกกับอ๋องเว่ยว่าพอจิ้งเหอใจเย็นลงแล้วอาจกลับคำ ดังนั้นอ๋องเว่ยจึงให้เขาออกไปบอกกับทุกคนว่าเขาจะตามขบวนใหญ่กลับเมืองหลวงจากนั้นก็จะกลับไปอยู่ที่จวน อ้อมค้อมไปหน่อยแต่เขาก็ทุ่มเทใจจริงๆขณะที่พวกเจ้าห้าออกเดินทางไปหัวเมืองชายแดนอ๋องเว่ยก็ลุกขึ้นเดินได้แล้วเดินไม่เป็นธรรมชาติกับเพลกๆต้องทำกายภาพระยะหนึ่งแต่เขาก็ไม่สนใจจะพาจิ้งเหอออกไปดูทิวทัศน์ของเมืองเจียงเป่ยให้ได้ เวลานี้เป็นช่วงที่ต้นไม้ใบยาเมืองเจียงกำลังงอกงามและเป็นช่วงที่มีอากาศเหมาะสมที่สุดของปี พวกเขาไปกินอาหารมื้อหนึ่งก่อนมื้อนี้กินที่ภัตตาคารเคอหลายที่ขึ้นชื่อที่สุดของเมืองเจียงเป่ยแม้เทียบไม่ได้กับเมืองหลวง แต่สำหรับที่นี่ก็ถือว่าเป็นภัตตาคารที่ค่อนข้างแพง ทั้งสองสั่งอาหารมาสี่อย่างอย่างฟุ่มเฟือย ที่นี่ไม่มีอาหารทะเลแต่ของป่ากลับมีเยอะมากโดยเฉพาะในเวลานี้พวกเห็ดอบอันอุดมสมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นอาหารสี่อย่างนี้จึงไม่ใช่ราคาถูก เดิมเตรียมการไว้อย่างดีจิ้งเหอก็กินอย่างอารมณ์ชื่นบานมากเพราะหากินเห็ดที่สดดีขนาดนี้ได้น้อยมากจริงๆเสียก็เสียแต่ตอนคิดเงิน อ๋องเว่ยไม่ได้พกเงินมาด้วย ขณะที่กำลังจะคิดเงินเขาล้วงเงินอยู่นานถึงนึกขึ้นได้ว่าตัวเองไม่มีถุงเงินนานมากแล้ว เมื่อก่อนหากไม่อยู่ในกองทัพก็อยู่ที่ค่ายทหารไม่เช่นนั้นก็กินกับเจ้าสี่เสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าล้วนเป็นพระชายาอานจัดการให้หมดเขาตัวเปล่าเล่าเปลือยแม้แต่คนรับใช้สักคนก็ไม่มี ดังนั้นจึงแทบไม่ต้องออกไปซื้อของข้างนอก เขาเคอะเขินมากทั้งอายทั้งโมโหที่ตอนออกมาตนไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ตอนนี้อาหารก็กินแล้วแต่กลับไม่มีเงินจ่ายหน้าขายหน้าจริงๆจะขายหน้าตอนไหนก็ได้แต่เขารับไม่ได้ที่จะขายหน้าต่อหน้าจิ้งเหอ แต่มื้อนี้จะให้จิ้งเหอจ่ายไม่ได้เด็ดขาดดังนั้นเขาจึงอยากไปหาเฒ่าแก่ดูว่าติดไว้ก่อนได้หรือไม่ เฒ่าแก่จำเขาได้มาทักทายด้วยตนเอง บอกว่าซาบซึ้งที่เขาปกป้องประชาชนในเมืองเจียงเป่ยอย่างตื่นเต้นแล้วยังเป็นห่วงเป็นใยกับเอากระบาดเขาอีกสำหรับอาหารมื้อนี้เนี่ยก็ต้องเป็นเฒ่าแก่เลี้ยงอยู่แล้ว เฒ่าแก่ย่อมดีใจกระตู้วูเป็นเกียรติของเขาที่ได้เลี้ยงอาหารอ๋องเว่ยที่เป็นเทพนักรบมือหนึ่ง จิ้งเหอพยักหน้าแล้วหัวเราะ ข้ามีเงินอ๋องเว่ยโบกมือเอ่ยเจ้ารีบเก็บกลับไปเถอะข้าไม่เอา อ๋องเว่ยรีบรับมาแยกยิ้มเอ่ยได้เช่นนั้นวันนี้เจ้าอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรข้าจะเป็นคนจ่าย จิ้งเหอเอ่ยไม่ต้องซื้อในบ้านไม่ขาดอะไร ทำเสื้อผ้าให้เจ้าสัก2 ชุด 2-3 ปีนี้ข้ากลับเมืองหลวงเห็นเจ้าแต่งตัวเรียบง่ายนักอ๋องเว่ยรู้สึกผิดมากเดิมควรให้นางได้มีชีวิตอยู่ดีกินดีแต่กลับต้องอยู่เยี่ยงหญิงชาวเกษตร ไม่ พวกนี้ก็ดีทนซักจิ้งเหอส่ายหน้าอึดใจหนึ่งแล้วจึงเอ่ยเงินก็เก็บไว้มากหน่อยอีกหน่อยเด็กๆต้องแต่งงานออกเรือนนี้เป็นรายจ่ายก้อนโต ครั้งนี้ข้าบาดเจ็บยื่นเรื่องขอชดเชยจากราชสำนักได้ทันใดนั้นอ๋องเว่ยก็มีความคิดจะหาเงิน ไม่ต้อง บ้านเราไม่ได้ยากจนขนาดนั้นข้ามีเงินเก็บจิ้งเหอเอ่ย คำว่าบ้านเรา พูดจนอ๋องเว่ยมีน้ำตาอุ่นคลอเขาเอ่ยเสียงแผ่วเจ้าวางใจเธอมีข้าอยู่เจ้ากับเด็กๆไม่ได้ลำบากหรอก ข้ารู้ว่าทุกอย่างที่เจ้าทำก็เพื่อเด็กๆรวมถึงการให้ข้ากลับบ้านก็เพราะพวกเขา จิ้งเหอลดสายตาลงริมฝีปากยิ้มเรียบไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้ยอมรับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ